อยู่ใครอยู่มันสบายใจดำรงชีวิตด้วยการที่รักษาศีล จะได้ไม่ไปกระทบกระทั่งใคร ไม่ก่อเวรกับใคร มันจะได้ไม่มีเวรต่อกันและกัน ไม่ติดเวรกันและกัน ไม่ตามจองเวรกันและกัน อยู่ใครอยู่มันสบายใจ คอยรักษาใจของเราไว้ คอยรักษากาย รักษาวาจาของเราไว้ เพราะว่ามีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้ทุกเมื่อในการดำรงชีวิตของคนเรา เพราะชีวิตนั้นมันมีความแข่งขัน มีความดิ้นรนที่มันจะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ ทำให้เรานั้นอาจจะไม่ได้ตั้งใจกลายเป็นการ สร้างเวรต่อกันและกัน ดังนั้นคงจะต้องฝึกใจให้เกิดความละเอียดขึ้น จากการทำสมาธิจะได้เกิดสติที่จะมีความระมัดระวัง จะได้ไม่ไปก่อเวรกับใคร พยายามที่จะรักษาศีลในชีวิตนี้ไว้ให้ดี เพื่อศีลนั้นจะได้เป็นกำแพงป้องกันความชั่วร้าย และป้องกันความชั่วร้ายในใจของเราด้วยไม่ให้ออกไป รวมถึงไม่สร้างความชั่วร้ายใหม่เข้ามา แล้วหาจังหวะค่อยๆทิ้งความชั่วร้ายเก่าออกไป ฝึกใจจากการทำสมาธิจะได้ขัดใจให้ผ่องใส จะได้เลือกแต่ทางที่เป็นความเย็นภายใน ดำเนินชีวิตไม่เดือดร้อนต่อไป เพราะเรานั้นเกิดสตินั่นเอง สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร